พี่เก่งสั่งเบลว่าน้องเบลผมอยากได้ล้อแม็กแบบเท่ๆเลยนะก็จัดแบบนี้เลยขอบ20 ออฟเซ็ต-24นะครับเป็นแม็กของ Oasis นะครับลายแบบเป็นสีดำเลยนะ milling จะตัดด้วยสีเงินแบบนี้ 1,299,000 บาทนะครับเป็น Wildtrak ขับ 4 สีดำนะครับนี่ กำลังขายดีตอนนี้เลยนะครับเพราะว่าสเปคค่อนข้างครบเนาะเป็นกระบะที่ดีมากๆเลยตัว Hamer เนี่ยเขาทำออกมาดีออกแบบดีทำให้เซ็นเซอร์เรดาร์ต่างๆของพี่เนี่ยพี่เก่งเนี่ยรถพี่เก่งเนี่ยยังใช้งานได้ปกติเนาะเพราะคันเนี้ยต้องบอกว่าเป็นรุ่นท็อปเขาจะมีเรดาร์ในส่วนของพวกเรดาร์ด้านหน้าด้วยแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้าเนี่ยใช้งานได้ปกติแน่นอนนะโช้คของ Profender นะ sub tank ปรับ 8 ระดับนะครับยอดฮิตของเรานี่เองทำไมต้องปรับ 8 ระดับ เพราะว่าตัวเนี้ยเวลาในกรณีใช้งานโช้คหนักๆหรือว่าไปออฟโรดจริงๆครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเบลนะครับ จากเพจ Ford Ford โปรโมชั่นล่าสุด by เบลนะครับ วันนี้เนี่ยเจอกับเบลต้องเจอกับรถหล่อๆอยู่แล้วนะพี่ๆ คันข้างหลังเบลเลยแต่งจัดเต็มรถของพี่เก่งครับ FC จากกทมเรานี่เองนะ เตรียมส่งมอบแล้วนะครับนี่เท่ๆแบบนี้เลยนะ เป็นแนวคมเข้มนะ โทนสีดำทั้งคันนะครับ แต่งแนวเรียบๆแบบนี้แหละพี่ๆ เดี๋ยวเบลพามาดูว่าแต่ละจุดเนี่ยคันนี้เสริมเติมแต่งพี่เก่งให้เบลใส่อะไรเข้าไปบ้างนะครับคันนี้ ด้านหน้าเลยอันดับแรกเลยกระจังหน้าทรง Raptor V6 เนี่ยใส่กันทุกคันอยู่แล้วเนาะของมันต้องมีนะฮะเป็นแนว 3D แบบนี้นะทรงคล้ายๆ Raptor นะครับไปปกดี สามารถทำสีได้นะบอกเบลว่าอยากได้สีอะไร แต่รถพี่เก่งสีดำเงาก็ต้องทำเป็นสีดำตัดกันแบบนี้ฮะมันจะเข้ากันเนาะนะแล้วก็มีไฟ mini light ด้านบน 3ตำแหน่งนะครับส่องสว่างแบบนี้ แล้วก็มันจะรับกับครอบไฟหน้าเนี่ยฮะพอดีเป๊ะเลยเห็นไหมฮะ ตัวกระจังเนี่ยรับกันพอดีเป๊ะนะครับแล้วก็จุดไฮไลท์ด้านหน้าเนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้นะชุดเหล็กของเรานะชุดเหล็กตัวนี้เป็นชุดเหล็กของ Hamer นะครับนี่แก่งๆแบบนี้ใส่กันแทบทุกคันแล้วนะมีช่อง winch ให้เลย จุดเซ็นเซอร์ต่างๆ fitment พอดีเป๊ะนะครับข้อดีของตัว Hamer เนี่ยเขาทำออกมาดีออกแบบดีทำให้เซ็นเซอร์เรดาร์ต่างๆของพี่เนี่ยพี่เก่งเนี่ยรถพี่เก่งเนี่ยยังใช้งานได้ปกติเนาะเพราะคันเนี้ยต้องบอกว่าเป็นรุ่นท็อปเขาจะมีเรดาร์ในส่วนของพวกเรดาร์ด้านหน้าด้วยแล้วก็เซ็นเซอร์ด้านหน้าเนี่ยใช้งานได้ปกติแน่นอนนะหล่อด้วยแล้วก็ใช้งานได้ดีด้วยมาพร้อมไฟ mini double light เนาะ2ตำแหน่งตรงนี้ฮะ เท่ๆใช้งานได้จริงนะเป็นไฟหรี่ด้วยไฟ ตัดหมอกด้วยนะครับ ส่วนด้านล่างก็ใส่กันแข้งเข้าไปนะกันแข้งสีแดงแบบนี้ด้านล่างเลยแล้วก็มีห่วง ไว้ล่างเนี่ยซ้ายขวาสีแดงคันนี้บอกเลยว่าช่วงบนเนี่ยจัดเต็มแล้วนะแต่พี่เก่งเอาไปลุยด้วยครับคันนี้ใส่ช่วงล่างมานะครับทำช่วงล่างเนี่ยมาดูกัน คันนี้ใส่ในส่วนของ ตัว โช้คของ Profender นะ sub tank ปรับ 8 ระดับนะครับยอดฮิตของเรานี่เองทำไมต้องปรับ 8 ระดับ เพราะว่าตัวนี้เวลาในกรณีใช้งานโช้คหนักๆหรือว่าไปออฟโรดจริงๆครับตัวโช้คเนี่ยจะช่วยได้แล้วก็ปรับความนุ่มความ smooth ได้ความกระด้างเนาะพี่ๆนะครับทำงานแล้วก็รับกับตัวยางนะยางกับแม็กต้องดีด้วยนะใส่ sub tank พี่เก่งสั่งเบลว่าน้องเบลผมอยากได้ล้อแม็กแบบเท่ๆเลยนะก็จัดแบบนี้เลยขอบ20 ออฟเซ็ต-24นะครับเป็นแม็กของ Oasis นะครับลายแบบเป็นสีดำเลยนะ milling จะตัดด้วยสีเงินแบบนี้ แล้วก็จะมีหมุดเงินรอบๆนะครับทำให้ดูมีมิติ รับกับยางที่เป็นยางของโตโยนะฮะโตโยตัวนี้สเปคยาง 285 นะครับทับ 50 นะครับนี่ก็จะพอดีเป๊ะแบบนี้แล้วก็ยก 2 จัดทรงด้วย แล้วก็ใส่ตัวยาง oversize เนี่ยพี่ๆอย่าลืมใส่ตัวนี้นะปีกนกของโย่งด้วยนะครับ เพื่อลดอาการกินหน้ายางนะครับ ควรจะต้องใส่ทุกคันนะ แนะนำเลย เห็นไหมช่วงล่างก็เทพแล้วนะ แต่ว่าด้านข้างเนี่ยตัวนี้คันนี้เป็น bi-turbo เนาะครับ210 แรงม้าครับ 500 แรงบิดนะครับ แต่งเป็นแนว clean ๆไม่ได้ติดสติ๊กเกอร์เนาะราวหลังคา sport bar ก็จะมีให้อยู่แล้วนะครับ ในรุ่นของ Wildtrak พี่ๆสเปคล้อหน้าล้อหลังตัวเดียวกันนะครับคันนี้ยังคงคุมโทนที่เป็นโทนของความ clean clean นะพี่ๆลองดู ไม่มีติ๊กเกอร์ใดๆ ด้านท้ายไม่ได้แต่งเสริมอะไรเพิ่มเติมนะครับ ก็จะเป็นแนว clean clean ของรุ่น Wildtrak พี่ๆหลายคนอาจจะไม่เคยเห็นเนาะเพราะใส่ครอบไปเยอะเนี่ย ตัว Wildtrak ก็จะมีกล้องถอยตรงนี้นะครับ อันนี้จะเป็นตัวกันชนเดิมของเขาอยู่แล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของเซ็นเซอร์มาให้นะครับ ครบเลยตำแหน่งแบบนี้นะฮะ คันนี้นะครับบอกเลยราคานะครับอยู่ที่ 1,299,000 บาทนะครับ เป็น Wildtrak ขับ 4 สีดำนะครับนี่ กำลังขายดีตอนนี้เลยนะครับเพราะว่าสเปคค่อนข้างครบเนาะเป็นกระบะที่ดีมากๆเลย ใครอยากได้รถแต่งหล่อๆแบบนี้นะ นึกถึงเบลได้เลยครับ จากเพจ Ford Ford เวอร์ชันล่าสุด by เบลนะ โทรเข้ามาได้เลยครับ 0646425666 นะครับ หรือทักเพจเข้ามาก็ได้ คุยกันง่ายๆ สบายๆ ตามสไตล์เบลอยู่แล้วนะครับพี่ๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแต่งรถการออกรถนะฮะการจัดไฟแนนซ์ทักเข้ามาได้เลยนะ คลิปนี้เบลขอตัวลาไปก่อนพี่ๆเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
ไม่กี่บาท ไม่กี่บาทครับ